สวัสดีค่ะวันนี้เอ๋ก็จะมารีวิวปลูกต้นไม้ครับ
โอเควันนี้จะจะปลูกต้นไม้ปลูกต้นอะไรครับลูก โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย ต้นอะไร
ถั่วงอกครับ
ถั่วงอกครับโอเคตอนนี้นะคือน้องไจ่ไจ๋เนี่ยปลูกมาจากที่โรงเรียนแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่คุณครูก็ใส่กล่องมาให้นะครับงั้นน้องไจ่ไจ๋ก็จะเอามา นี่นะครับเดี๋ยวจะมาปลูกลงดินกันดูนะครับเดี๋ยวเราปลูกขึ้นมาโตๆเลยนะจนมันเป็นต้นถั่วเขียวแล้วมันก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวให้เราด้วยโอเคไหมครับ
เอ๋ก็เอาแมคโครมาด้วย มันก็จะมีเมล็ดถั่ววิเศษด้วย
โอ้มีถั่ววิเศษตอนนี้เราขุดหลุมไว้แล้วนะเดี๋ยวน้องไจ่ไจ๋จะเอารถแมคโคร มาขุดดินแล้วเอาไป กลบข้างๆต้นถั่วงอกของน้องไจ่ไจ๋นะครับ ขุดเลย ไปแล้วครับ รถแมคโครไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันดินตรงนี้นะครับ มากบตรงนี้ครับ
อืม อ้าวตอนนี้เราขุด ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาดินมากบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่ามันจะโตหรือเปล่าน้อง
มันจะโตกลายมันมันจะโตกลายเป็นต้นถั่ววิเศษหรือเปล่า
จะกลายเป็นต้นถั่ววิเศษเลยนะโอเคงั้นน้องไจ่ไจ๋ลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย